ก็ตามปกคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาเปิด scroll กันจำนวนหนึ่งแล้วแหละ ในเกม Summoner War Sky Arena ผลจะเป็นยังไงก็ไปดูเลย เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องสนแล้ว ต้องเปิดฝนตกอีก จี จี ว่ะเพื่อน
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า ไป เปิด scroll มา
แล้วการ แล้วการที่ที่ได้เอาแสงอะ
ใส่มือก่อนมา
เอาเลยวินโดว์ละ
ปึ๊บ
แสงมืด
ปึ๊บ
กายสองใบเลย
สองใบไหม เปิดเปิด scroll จะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวคำนวณเลขแป๊บนึง สองแสนหก พอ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  ฟาร์มไปเปิดไป มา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 เอา scroll แสงมืด ลั่นแสงมืด แสงมืด ปั๊บ
อืมกายไม่ได้เปิดเลยอ่ะคุณเปิดคนเดียวเลยอ่ะ
กายกายเปิดดิ มันต้องผ่า เปิดไปเลย
เฮ้ยคุณอย่ากดข้ามดิสูตรผมห้ามคือห้ามกดข้ามต้องกดให้สุดโอ้
อ๋อ โอเคโอเค สักที
อืมอืม
ปั้ม จาแสงว่ะ
รายงานดีเลยรายงานเลยจ่าเสียง
หมดพา สกอร์น้ำกันไปเลย
อืม
เปี้ยงนะ เปี้ยง
เปียง
เอ้ย ฝนหยุดตกไม่ได้เพื่อน
เปียง
เออ แต่ดีเมื่อกี้ได้จาแสงมา
หนูไม่เปลี่ยนแนว
เปิด เปิด
หนูไม่เปลี่ยนแนว
แล้วฟ้าผ่าแล้ว
ตรงนี้ ฟ้าผ่าแล้ว ฝนมาแล้ว ผมก็นำ ขอหนึ่งผ่าจากคัมภีร์ เปี้ยง เฮ้ย ขอผ่าเถอะ โอ้ย ก็ เหลือจะเชื่อ เหลือเชื่อที่คำใครว่านึกไม่ถึงแล้ว ไป ผ่าเหอะ อ่ะ
อย่าหาเข้าเดี๋ยวแนวนี้นะ
เปิดเร็ว
เป็นแนวเถอะ
เปิด
อ่านดินแสงดินแสงทำไม่ได้แล้วก็รีเกมซะ
ปุ๊บ แต่ skill ก็แบบพอๆกับซามูไร
มึงก็เปิดคนเดียวเถอะไอ้เดี๋ยวพี่เล่นเกมไป
พา เปิดมาเร็วๆ
สาระไอ้สัตว์รีเกมดีแม่งดวงไม่มีเลย
ผ่าแล้วอ่ะ ห้าดาว
ห้าดาว
ขีดลม โอ้ย เปิด
อืมอืม
ฟ้าผ่า
อุ้ยเมื่อกี้เห็นเลยไหมเห็นเลยเรื่องแสงออกไหมเนี่ย
เออจริง เปิด เฮ้ยทำไมสกอร์ลมมันออก เอ๋บอกว่าลมอ่ะ โอ้ เก็บ เก็บมอน เก็บมอน ตัดภาพรีเกมด้วย ไป ห้าดาว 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 สองตัว ขอสองตัวเลย ให้ไอเดียมันราคาขึ้นหน่อยก่อนขายอ่ะเพื่อน ขอสองตัว อืม คล้ายๆกัน
เอ้ยแต่ไม่เห็นใครใช้ดินแสงนะ
นั่นดิว่าสีดาวแสงมืดอะแสงนินแสง ไหนวะโอนิแสงซามูไรแสง มีลีดด้วย ความเร็วสามสิบเป้ยบอลแสงใช้ได้เลยนะผมว่า
ครับ
ท้า
คุณลืมแนวอ่ะ
เปิดแล้วหนึ่งสองเก้า ท้า ไอ้ผ่าสุดท้ายแล้วเปลี่ยนหน้ามาเถอะ เริ่มท้อละ พา อัดเสียงกันปะเนี่ยไม่อัดได้ที่หมายแบบกว่าจะดองได้บ้าเอ้ย
เอ้ยอยากกดข้าม
เออเปิดอะไรปะอ๋อ
อยากกดข้ามดิโอ้
อ๋อ โอ้โหแล้วมันต้องนานแค่ไหนอ่ะ
เกมมันเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห
โอ้กดข้ามอีกหลี
ผมต้องปล่อยมันเลยเหรอมันต้องนานแค่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ใช่เยอะขนาดนั้นแบบสักรอบสองรอบอ่ะ
อ๋อโอเคโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ
ข้ามอีกหลี
เมื่อกี้เมื่อกี้มันจะมี
มึงไปมึงไปรีแนวไปไอสัตว์แนวกาก
โอ้ยอย่าว่าแนวดิเอ้ยผมมีหุ่นสองตัวเองเหรอ สาม
มึงจะสุ่มไม่สุ่มเนี่ย
สี่ นี่นี่ พา ให้สูตรเบ้าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เปิด เออโอ้ my god ไม่ ไอ้บ้าเปิดที่เปิดเปิดผมทำใจไม่ได้เฮ้ยขอผ่าเลยเถอะไม่ผ่ากี่ใบแล้วเนี่ย
ผ่าหนึ่งที
ห้าสิบถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงหรอกพุ่งงั้นแหละ
อืมมันจะสักเท่าไหร่กันวะไอ้เหี้ย
ไอ้หอละได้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 หอละเอา skill
ไอ้เปิดแบบว่าข้างดีเปิดแบบว่าข้างดี
เออมันต้องเปิดแบบบ้าคลั่งแล้วแหละ
ว่าข้าง
พา เอ้จักไฟผมมีแล้วโอ้ยเอ้ยจักไฟไม่มีเอ้ยผมไม่มีจักไฟนี่หว่า
เปิดแบบว่าข้างโอ้ช้าว่ะ
โอ้โหเสียดายสกอร์ดองไว้นี่เปิดเลยไว
โอ้เปิดแบบว่าข้างเปิดแบบว่าข้างเปิดแบบว่าข้าง
หมดแล้ว แป๊บเราต้องตัดภาพไปหามานาก่อนอีนุสามตัวรีบๆทำงานดิเพื่อนหลังจากหายไปนานหามานามาครบสองล้านเปลี่ยนโปรไฟล์ พร้อมขาย ไอ ดี เดี๋ยวก่อนเปิดสกอร์ให้หมดก่อนสองร้อยใบลุ้นว่าราคา ไอ ดี จะขึ้นหรือเปล่า เปี้ยง
เปิดเปิดเปิดตึ้ง ตุ้งตุ้ง
ขอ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  โหสามคนมันจะเปิดสักกี่ผ่าวะ เมื่อกี้หายไปร้อยสามสิบใบได้มาห้าผ่า
มันมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
สองล้านสอง
เย้แต่ไม่ใช่สองล้านสาม
ปังก็ฟาร์มอยู่เนี่ยทิ้งไว้เนี่ยเฮ้ยมันจะไม่ผ่าไม่ได้นะเพื่อน พาเหอะ
รีเนียลเถอะ
มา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 
หนึ่งศูนย์หนึ่งสามยังไงโอ้มันอุตส่าห์
เออว่ะความต้องการแล้วอ่ะเนี่ยเนี้ยกายเปิดมา นี่สามคนนะช่วยกันเปิด
ตกตึง ตึง ตึงจริงตึงจริงห้าดาวตึงสุดน้ำสุดน้ำ
ห้าดาว
ผ่านแล้วเป็นแนวดีผ่านแล้วเป็นแนวดี
เออใช่ใช่ผ่านแล้วเปลี่ยนเนี่ย
ดีลูกรักผมดีแนวเนี่ย
ชแนลไว้คุยกับคนอื่นนะเราไว้เปิดสกอร์
อืม
เล็บลงโทรศัพท์เลย
ถึง
ปะ
คนดีมีคนเล็บยาวแต่ไม่ขัดเล็บนะครับเพราะมันสกปรก
พา พาจริงด้วย ไม่กระตุกเลยงี้ผมมังกรไฟ
ไหน ไหน
กายห้าดาวพี่ขอละสองร้อยใบสุดท้าย พา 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 ก่อนไฟก็ยังดีนินแสงก็ยังดี
ไม่คอนไปไงวะ
<laughs> กายเปิดกายเปิด ตึง
พอเลิกเปิดเลิกเปิดละ
โอ้ยฝนจะตกแล้วจะได้อัดอีกคลิปไหมเนี่ย อสูรอีกแล้วอ่ะอสูรสองตัวแล้วไหมวันนี้ ออเรนเทนไฟมีแล้ว ทีทีไปทีทีไป พาเมื่อกี้นีโอโตลมไม่มี ขอสีดำใหม่ๆอ่ะ เอาให้อีกพี่ให้ไกลอีกหนึ่งพาเดี๋ยวพี่ขอเปิด
ก็รอฮะว่าข้างห้าสิบใบสุดท้าย
เอองั้นที่เหลือผมไม่ต้องเปิดเหลือห้าสิบใบพอ กายรีบๆผ่าพี่อยากเปิด ผ่ายังวะ ยังไงผมดูดาวมอนอยู่
บมิทบมิทบมิท
เอาอ่ะมาต่อไป
ดูดูของดูของกาย
ขอล่ะ โพส
ดูของกาย
โอเคโอเคโอเค
ดูกายว่าได้เลยว่ะ
ขอพา พา ได้แอดไฟบีแล้ว
ก็ข้ามทำไมอ่ะเวลาผ่ายอ่ะข้าม
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเค พา ห้าดาวโอ้ย
คือ
อีจิงจอก พากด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 ห้าดาวโอ้ยดูบิดไฟมีแล้วด้วย
ตัวดีตัวดีตัวดีไม่แล้วคุณไม่ทำคลิปหรอ
ทำดิ เนี่ยอัดอยู่เนี่ย คนมาหาดีแอคชั่นโอ้โหก็อย่ารัวที่เสียดายสกอร์ว่าเลยอ่ะรัวๆไปขอห้าดาวหนึ่งตัวพอเดี๋ยวมาดูผลร่วมยอดนะ ผมก็เพิ่งเห็นตอนตัดว่ามันได้ห้าดาวตอนนี้ไอ้บ้าเอ้ยกินน้ำแป๊บไม่ไม่ไม่ต้องรู้ห้ามรู้ว่าตัวอะไร โอ้โหเอาเวกกี่ตัว เอากายไปแล้วเหรอทำอะไร ขอเออห้าดาว อือหือ สองดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยพาอันนี้มันการันตีว่าเฮ้ย ไปสามสองใบสุดท้ายขอห้าดาวเฮ้ย อุ้ยขอห้าดาวเถอะสิบสองเลยเหรอแนวคนดังด้วยว่ะ เฮ้ยก๊อตคุณจะไม่ได้เลยเหรอกี่ใบอ่ะคุณเอาไปกี่ใบอ่ะก๊อตสรุปห้าดาวตัวเดียวงี้เหรอ ก้อนไฟตัวเดียว เออดินแสงก็นินแสงก้อนไฟอ่ะก็ได้อยู่แหละ ยังถือว่ายังไม่แย่แต่ต้องการอีกตัวนึงอ่ะขอห้าดาวอีกตัวอ่ะสี่ดาวมันซ้ำเยอะมากเลยอ่ะ สิบห้าใบสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย ก๊อตเริ่มวิตกกังวลแล้ว ดวงตัวเองนี่มันคืออะไรเนี่ย
ดูพูดเลยศาสตร์
เปิดไปกี่ใบแล้วเขายังไม่ได้อะไรดีๆขึ้นมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พอไม่มีละหมดหวัง
ลาวิทเมื่อกี้ลาวิท
พา เออ
ลาวิท
รวมยอด เฮ้ยชิเฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ได้หลอกนะเต้น
เฮ้ย เรามาสรุปรวมยอดการเปิดสกอร์ครั้งนี้นี่โอเวียจีห้าดาวเอ้ยเปิดนี้ดีกว่าจะได้โชว์ความเท่ของมอน โอเมียวจีห้าดาวเดี๋ยวล็อกมอนให้ด้วย
แล้วมังกรน่ะแล้วมังกร
เจอ นี่มีมังกรไฟ อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวไหนวะ ตัว อ่ะไม่มีแดดน้ำหรอเออไม่เป็นไรกันแสดงว่ามีสีดาวแค่ตัวนี้ที่น่าสนใจแล้วก็จะมีนินแสงพระเอกของวันนี้สุดยอดจริงๆลูกพ่อ นี่ผม combo arena หลักของผมเอง ที่จะเป็น combo ที่โคตรโหด damage จัดจ้านแต่ก็ยังเป็นทีมแข่ง speed อยู่ ก่อนอื่นครับผมคลิปเร่งจึ๊บ พอรัดน้ำ buff ปึ๊บ ปล่อยเขาได้ turn ไปครับผมเราใส่วิวเขาทำอะไรเราไม่ได้ นี่จากนั้นนี่คือ damage หลักของ ไอ ดี ครับ ปัง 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 และตามด้วยบาเลวี ตุ้ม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  เน่ เสือมันเกิดใหม่อยู่แล้วนะผมไม่ได้เบานะนี่ เฮ้ยกดทำไมเนี่ยมือลั่นและนี่คือ combo หลักของผม สำหรับ อี พี นี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะผมสดองสกอร์นานโคตรๆก็ไงก็บ๊ายบายครับผมเจอกัน